ก็หันไปเห็นไอ้ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วเนาะจะขึ้นไปทางไหนวะ
โอ้ยยังหุ่นดีอยู่ ตามไม่ทันเลย
เศร้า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 ผิว
ซ่องเลยเนี่ยจะคิดมันเป็นหยัง
ไม่ได้เห็นมันกำลังขึ้นเนี่ยตีสลิง
แหมไผว่าบ่ได้กินหนูอิสราเอลมันบ่เห็นหรอก กล้องก็ชัดโพด
เอา
อือเห็นแล้วบ่เนี่ย แม่ง
ดูหนูตัวคนหาหน้าตาคือกันเลย
อืม หน้าแหลมคือหนูนี่
ดีนะแหลม
หอนว่ะ
โอ้แดดก็ร้อนน้ำ
ขูดขูดเอานั่นขูดน้ำได้แม่เนาะเทละสั้นเอาเนาะเอาไม้ขูด
เอาไม้คุณน้ำเนี้ยทิศ
เทละสั้นตัว
โหดเนี้ย อุ้ย
มันก็ขิวตัว
เจ้ายังคิดว่ายามันขิวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ดูหน้าคนเห็นน้ำ
เศร้าเศร้าเศร้า
จะยืดแล้วเหรอยืดแล้วเหรอเอาให้ยืดเด้อ
โอ้ย บ่อยากเป็นคนโด่งคนดังนี่นะ
สาวติ๊กต็อกเนี่ย
ก็ดังแล้วเด้ลุกบึ้มๆบ่นี่บ่ดังจังได
สาวติ๊กต็อกเนี่ย
ขัวหนู เฮ็ดหยังกินเฮา
แล้วที่ได้กว่ามาดูกว่าจะบ่ายสองเนี่ยบุเขียวมืดกว่า
บ่ใส่กระติกไว้
เนี่ยที่อยู่น้ำ โอ้ยวงเน่าช่องเน่า
บ่เน่าดอกเดี๋ยวก็ได้กลับ
โดนไฟเหรอมันร้อนไฟติ่งเข้าไป
เว้าหลายนะเว้าบ่เฮ็ดให้กินนะ
เนี่ยเนี่ย
ว้าย
โมเตะทิ้งกับบุญละตัว
เนี่ย
เออ
เฮ็ดจังไดก็ได้ตัวเนาะ
หนูเจ้าของ
โมเตะทิ้งกับบุญละตัว
หนูเจ้าของแม่เนาะ
บุโยนทิ้งคือหลังบ้านกับบุญละตัว
คือบอกให้ไล่อยู่ซั่นว่าหั่น เอาอีกเอาอีกเอาอีก มันสิมีหมู่มันอีกเด้จักสองตัวอยู่สองแถวนี่ อีหลี